ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะเรายังถ่ายทำไม่เสร็จเลย
ว้าหลอกประชาชน
เที่ยงคืนแล้วนะคะเราก็ยังไม่หลับไม่นอนเลยเราก็มานั่งหลบตอนแรกก็ปูเสื่อรอบแรกนะคะปูเสื่ออยู่ตรงด้านนี้ที่ป้ายาซูมให้ดูนี่ตอนนี้มาอยู่บนศาลาแล้วเพราะน้ำค้างลงแรงมากนะคะวางเวิงอะไรเปียกหมดเลยเนี่ยโทรศัพท์ ยาเยอะกับน้ำอยู่เนี่ยเดี๋ยวต้องขึ้นมาอยู่บนศาลาเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อน บนศาลานะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะ น้อยเมื่อกี้หลับไปหนึ่งตื่นนะลุกมาเลยโอ้โหส่องแกมันหน้าผีเลยว่ะ ตอนนี้ข้างล่างก็เป็นน้องจาระบีมองไม่เห็นนะคะมืดๆหน่อย อึมครึมอึมครึมนิดนึงเดี๋ยวนะไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นเลย โจหน้าก็ดำหนึ่งเนี่ยหน้าดำดำอ่ะแล้วก็ไล่ไล่ไปเรื่อยๆอ้าว
เลิกเถอะน่าเกลียด
<laughs> คุณพินเยอะ
ไม่
<laughs>
อันนี้ก็มีแสงในตัว
สวัสดี
คุณตื่นมาใน โอ้โหคำว่าหิว แหมคุณหิวแสงนะคะคุณฉันไปหาตรงอื่นมันมืดหมดทำไมคุณ
เอาใหม่ เอาใหม่ คัดลงอ่ะ ก้มลงก็ก้มลงแป๊บก้มลง
ว่า
เดี๋ยวขึ้นใหม่เดี๋ยวขึ้นใหม่เดี๋ยวขึ้นใหม่
นะ มองหน้าจระบีมืดๆไปก่อนนะ <laughs> เพราะมันมืดมาก
อ๋อเสร็จแล้ว
แล้วเราก็ ขึ้นมา เฮ้ย
ไฟดับ ทำไม
ว่าไงคะคุณเที่ยงคืนแล้วเรายังไม่กลับเลยที่นี่เราอยู่จังหวัดอะไร
เที่ยงคืนเลย
เกริ่นๆก่อน
เมื่อกี้ดู3 ทุ่มกว่า
เอ้ย เธออย่าไปโกหก FC สิ
เมื่อกี้3 ทุ่มกว่า
นี่เที่ยงคืนแล้ว
ไม่
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรคะคุณ
วันนี้เราอยู่ที่ปทุมฮะอยู่ที่คลอง7ฮะ
ปทุม คลองเจ็ด
ใช่
ตอนนี้เรามาถ่ายทำหนังแต่เรายังไม่บอกนะ
อยู่คลอง 7 ใช่ครับ ใช่
เราเกริ่นไว้ก่อน
แต่ว่า
ใช่
เป็นหนัง แหละหนังอะไรหนังไก่กรอบอะไรนะ
เป็นหนัง ไก่ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
KFC
ไม่ใช่หนังไก่ KFC ไม่ใช่ค่ะคุณ
KFC ก็ฝากด้วยนะฮะ
นะคะ
ก็
เดี๋ยว
ตาม
ไอ้ดาว อย่าเสียงดังเขาถ่ายทำอยู่เดี๋ยวโดนว่า
ต้องเบาๆเพราะว่า
ตอนนี้เราเที่ยงคืนแล้วยังไม่ได้ไปไหนกันเลยเราหิวข้าวมากเลย
ก็บอกว่า3 ทุ่มกว่าไม่เที่ยงคืนเลย
จะกินก็กิน หิวก็หิว
แก
หิวก็หิว เที่ยงคืนแล้วยังไม่สำเร็จอะไรเลย
3 ทุ่มกว่าเขาบอกเที่ยงคืน
<laughs>
โกหกหลอก
โอ้โหทุเรศมากเลย
ก็
แล้วเธอจะส่องไว้ให้เขารู้เพื่ออะไรเราพูดให้เขาเห็นใจเรานิดนึง
ฝากด้วย
เรามารอคอย
เมื่อ
ลูกพี่เราเนี่ย
กี้ไม่ได้ยินอะไรมันนอนได้ยินอีสัส
<laughs>
เขามันเป็น
ข้างบน
ใช่มันเป็น
เขาถ่ายทำอยู่ข้างบนแต่เราไม่รู้ว่า
บทเขา
บทของเขาได้ยิน
แต่ถ้าช่องเราถ้าได้ยินว่าอีสัสก็จะเป็นของเจ๊สมจิต ใช่ป่ะอาจจะได้ยินบ่อย
ใช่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 
แต่มาเนี่ยก็ได้ยินนะอยู่บ้านก็ได้ยินอยู่นี่ก็ได้ยิน
เดี๋ยวให้ฟังไหมให้ฟังนิดนึงไหม
ฟังนิดนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเนี่ยว่าย่าจะเดี๋ยวจะส่งไปให้ดูบ้านหลังนี้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนี่หลังเนี้ยนะแต่เราเสียงดังไม่ได้ไง
มายาจะแย่ตูดแล้วเอาเทียม
เนี่ย เนี่ยหลังเนี้ยนะเขากำลังดังกันอยู่ข้างบนน่ะโคมคามโคมคามอยู่ข้างบนน่ะนะเราขึ้นไปไม่ได้นะคะเขากำลังถ่ายทำอยู่เราไปยุ่งเกะกะไม่ได้เนี่ยเราต้องนั่งอยู่ข้างล่างนะคะคุณ อุ้ย ไอ้บี การะบีเอ้ย มาน้อยนอนยังถึงยัง หน้ามันเหมือนผีเลยว่ะ เอา
นู่นนู่นลูกชายเธอนู่น
ในวันนี้
นู่นหันไปนู่น
เดี๋ยวกันอันนี้ก็มืดหนัก
หันไปนู่น อีอาร์มไหนไหนหลบแล้วหลบแล้ว
อันนี้ก็ไอตัวเด็กมีปัญหานะดูปัญหามันไม่มีที่ลงสารลงอ่ะมันก็เดินมาแบบเหมือนสัมภเวสีเดินรอบ
มันเมา
ศาลาเนี่ยมันเป็นพวกสัมภเวสี
มันเมายากันยุงมันเดินไปเดินมา
มาถามคุณนี้ต่อ แล้วคุณคิดว่าคุณจะกลับกี่โมงกี่ยามครับวันนี้ คิดว่า
คาดว่าน่าจะมีเช้าตรู่
เช้าตรู่เลยเหรอ
ใช่ครับ
เอาไงเราจะนอน
อุ้ยแต่ไกลนะที่เนี่ย3 ชั่วโมงนะเราขับรถมา
ก็
อันนี้ก็
ที่นี่คือคลองเจ็ดก็ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมง นะฮะ
ถึงบ้านเราเหรอ
ใช่
3 ชั่วโมงคุณคิดว่าคุณไหวไหม
นี่คือเป็น ไหวไหวคือถ้าไม่ไหวก็คือผม
ถ้าไม่ไหวเราจะขับแทนให้
เธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็หลับก็ไม่ก็คือ
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยฝากข่าวถึงหมอปลาหน่อย
ไม่ใช่ถ้าไม่ไหวก็คือก็ปล่อยรถขับไปผมก็หลับผมคือตื่นมา
ไม่ได้พวกเรา
ออ
ไม่ใช่
มีเดี๋ยวก่อนพวกเรามีสิทธิ์หลับแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะหลับ
โต้ออโต้ ไม่เป็นไรก็คือหลับกันหมดก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้
ล่าสุดผมเคยจอดรถนอนหลับบนทางด่วนมาแล้วนะ
จริงอะ
จริงๆแล้วหมอปลาบอกว่าเฮ้ย จอดเงี้ยตายทั้งคันแน่
<laughs>
ก็เลยต้องลงไปนอนข้างล่างคือไม่ไหวแล้ว
อ๋อเหรอ ไม่จอดนอนหลับหรือไง
จริง
เอาว่าอะไรคะคุณ
ไม่ใช่ป้าแหละพูดเมื่อกี้หมอปลา
ของมันหน้ามืดอะ มันมืดมองไม่เห็นหน้าเธอหรอก
ป้าเมื่อกี้หมอปลาโทรมาว่าไง ป้าเล่าให้ FC ฟัง
เราขอฝากบอกอาจารย์หมอด้วยนะครับ
บอ
โท
ฝากบอกว่า
กสิป้าเลยบอกเมื่อกี้หมอปลาโทรมาบอกป้าว่าไง
อะไร
รฝากบอกว่า
ถามว่าอะไรถามว่าอะไรเมื่อกี้
ไม่ถามงี้ก่อนว่า เสร็จกี่โมง
อ่า
อ่า
แล้วไปย่าบอกว่า ยังไม่รู้เวลาเลยค่ะว่าจะเสร็จกี่โมงกี่ยาม
ไม่ใช่
<laughs> ตอนนี้แกถามว่า เราจะขับแล้วจะขับกลับไหวเหรอ
ไม่ใช่เขาถามว่าแล้วพวกแกจะกลับกันไหวเหรอ
เขาบอกพวกแกจะขับกลับกันไหวเหรอคือว่าขับรถน่ะ
เขาไม่ได้บอก ว่าขับเขาได้บอกว่าพวกเรากลับกันไหวเหรอ
จะกลับกันไหวเหรอ
สวัสดีครับ
เออ
ค่ะแต่บอกให้อาจารย์หมอรู้ก่อน
อ้าวยังลืมสวัสดีไง
ขอฝากบอกในช่องหมอปลาแฟมิลี่เนี่ยนะครับ
ครับ
ว่าให้อาจารย์หมอรู้ด้วยว่าเรานี่ทรหดอดทนมาก
อืม
คนอื่นเขานอนห้องแอร์นอนเฝ้ากันนะลูกพี่เขาแต่ของเราไม่ได้นอนห้องแอร์นะครับเราต้องมารอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมันมี
ยุงกัดอยู่ตรงศาลานี่รอ
เดี๋ยวฟังก่อน
คุณหมอ
มันมีเหตุที่เขาไม่ให้นอน
เพราะ
ไปยาตดดัง
ไม่ใช่เขาให้เรา ของพี่พลนนท์พูดอย่างนี้ไม่ถูกของพี่พลนนท์เขามีให้ต้องสองหลังนะ
ไม่ใช่ คุณตดเสียงดัง
อีกหลังหนึ่งของผู้ชายอีกหลังนึงผู้หญิง
เพราะว่า เข้าไปมาแล้ว
เขา
เนี่ยเขาบอกแล้วปะ
มีให้เรานอนที่พักแอร์เย็นๆด้วยแต่เราไม่ไปนอนเองแต่เราต้องมานั่งรอ
เบาๆอืม
คุณหมออยู่ตรงนอกนี่เห็นไหม
เฮ้ยหนูว่าเดี๋ยวจิ้งจกขี้ใส่ปากผมแน่เลย
อย่าพูดอย่างนั้น
เรดาร์ตรงเป๊ะเลย
ก็
ป้าช่วยไล่มันดิดู
เดี๋ยวไม่นานน่าจะมีการเปิด
ป้า
เดี๋ยวก็สิ
ตัวว่าเป็นหนังเรื่องอะไร
มันยังไม่ว่าง
ป้าเอาลิ้นตวัดจิ้งจก
ครับผม
ว่าไงครับคุณคิดว่าเราจะกลับที่นี่กี่โมงออกจากที่นี่กี่โมง
ก็ วันนี้ประมาณน่าจะ6 โมงเช้า
ฮะ
6 โมงเช้า
ใช่เหรอ
ใช่
เราจะนอนที่นี่เหรอ
ใช่พรุ่งนี้ผมหยุดงานครับ
ไม่ได้ครับคุณพูดอย่างนี้ไม่ถูกอ่ะถ้าคุณหยุดงานงานเข้าฉันนะ
ไม่ได้ครับ
ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะตื่นสายเหมือนเธอนะ
ผมต้องหยุดงาน ต้องหยุดงานครับ
เหรอ
ผมไม่ใช่คนบ้านะครับที่จะนอนไม่ได้นอนทั้งคืนทั้งวันบ้าเปล่า
เรา เฮ้ยเอางี้หรือเปล่าเราสไตล์กันเลย
ว่า
ไม่ลุกทำงานแต่เช้าไงไม่ไหวไง
โอ้ย
ให้เขาหาแล้วให้ควักเลยดีป่ะ
ไม่ลุกอยู่แล้ว
ฮะ ก็แกอยู่ที่นู่นฉันน่ะอยู่ที่นี่ดิฉันอยู่บ้านนี้กับเขานะแต่เธออยู่คนละบังกับเขา
ไปถึงก็ขี่รถชนกำแพงจอดเลย
ฉันงานเข้านะ เธอพูดอย่างนี้ไม่ได้เธอต้องมีความรับผิดชอบคุณโยชาโค
เดี๋ยวผมจะพานอน เดี๋ยวผมจะพานอนบนทางด่วนให้ดู
เอาวะเอางั้นเลยเหรอ
จริงจริง
เฮ้ยมันนอนจริงๆ
บ้าบอ
นอนจริงๆ
มันเคยจอดนอนมาแล้ว
ผมจอดหน้า10 ล้อเลย
นั่นขนาดมีพี่ต่องไปด้วยนะน่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ยังไม่ไหวเลยสองคนน่ะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
แล้วมีใครอยู่บนรถบ้าง
ทุกคนครับครบเลย
ก็ทุกคนน่ะ
นอนบนทางด่วนเลยนะ
ใช่เพราะว่า
บ้าหรือเปล่า
เฮ้ยจริง
อันนั้นน่าจะไปสระแก้วมาแล้วกลับมาไม่ไหวแล้วประมาณ
นั่นขนาดมีเพื่อนช่วยขับนั่นน่ะ
5 ทุ่มกว่าเที่ยงคืนแล้ว
ก็สองคนผลัดกันขับไม่ใช่เหรอ
ไม่ไหวแล้วไงเปลี่ยนจนไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรรอบนี้เดี๋ยวเอาไอ้อาร์ม
แล้วอะ พี่เดี๋ยวหนูขับให้
เออ
เบรกตลอดทาง
ไม่พวกเราก็ขับได้กันแหละแต่นี่ว่าความสามารถมันไม่เหมือนกันโยชาโคไงเรา
ประสบการณ์เยอะอะ
แต่ เดี๋ยวนะ
รู้ทางรู้อะไรป้าไม่รู้ทางเลยป้าขับไม่เป็นจริงนะป้าจะไม่จับเลยรถ
อากาศที่เนี่ย ไม่เย็นละ
เย็น
ร้อน ร้อนจริง ยุงไม่มี
เฮ้ยอย่าพูดงั้นดิ
อย่าพูดกันเลยนะกันห่มผ้าเพื่อ
ดูกัน ให้ดูให้ดูให้ดูที่กูจุด
เดี๋ยวนะแล้วก็นั้นอันนะว่านะไม่ร้อน
ยุงไม่มี
ยุงไม่มีเดี๋ยว เอาแล้วนี่คืออะไรหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง
เอามานี่อีก
หนึ่ง
สองยุงไม่มีนะ
อัน
ยุงไม่มีนะแล้วไหนไอ้ที่ทายไหน
นู่นอีกนู่นอีก นู่นอีกนี่ควันกระบงเลย
เดี๋ยวนะให้ดูนะยุงไม่มีเลย ยุงไม่มีเลย สาม ไหนห่อทาอยู่ไหน
นู่น
ห่อทา ห่อ
นู่นอยู่นู่น
อยู่ไหน
เอาละนะเขาเหมือนเขาเงียบแล้วเขาน่าจะเริ่มแล้ว
อันนี้สี่โห
โอเค
ไม่มีเลยไม่มีเลยว่าคำว่าไม่มียุงนะ
คลิปนี้ เดี๋ยวผมขอฝากไปถึง Powerpuff Girl ด้วยนะครับ
ทำไม
ครับมีอะไรครับ
ใครวะ
มันคืออะไรครับ
พาร์ทพับเกิร์ลเหรอ
Powerpuff Girl ด้วย
เออ
ว่า
ก็อยากให้ฉายเทเลทับบี้อีกรอบหนึ่งครับ
มันเกี่ยวกันไหมมันเกี่ยวกันไหมมันเกี่ยวไหม
ไม่ ไม่
ทำไม
ใกล้แล้ว
เอ๊ะ
พวกเราอ่ะ
ใกล้
หมดเวลาหมดเวลา
เขาจะไล่แล้ว
เบาๆ หมดเวลาสนุกแล้วสิโอเคตอนนี้น่าจะครบ8 นาทีแล้ว
ถ้าเห็นข้างบนเงียบไปเขากำลังถ่ายทำอยู่เราเสียงดังไม่ได้นะ
ใช่โอเคเดี๋ยวไว้ก่อน โอเคโอเคนะ
อย่าลืมฝากให้กำลังใจกันหน่อยเราต้องรอลูกพี่เรา
โอเคโอเค
นะเขาอยู่ห้องแอร์เขามีห้องแอร์ให้2ห้องเลยไม่ยอมอยู่กันนะพวกเราอ่ะ
โอเค ฝากแชร์ไปถึงดาวนาเมกด้วยนะครับให้ดราก้อนบอลได้ดูด้วยคลิปนี้ โอเค
โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาตัวนี้นะจ๊ะ
เดี๋ยวเขาก็ลืมแล้วพูดมาก